เดี๋ยวให้หมดเลยเนี่ย
โอ้โห
ให้หมดเลย
วันนี้เราก็จะมา ดูนักรบนอนหลับ ไปไปไป
ไอ้สัตว์เลยน้องเวน
พี่ปั๊มพี่ปั๊มมานี่กันพี่ปั๊มมานี่กันพี่ปั๊มพี่ปั๊ม กดเดินช้ากดเดินช้ากดตัวชิปด้วย อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะฮะ
ล็อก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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากดูดวลมวยกันอะอยากเห็นอะ
สัตว์โยหน้าหีกะหรี่หน้าปวด
อะไรฮะ
แต่งตัวเฮียอะไรของมึงลาวที่หายเลย
อ๋อมีอะไรเคลียร์กับนักรบครับ
อะไรออกจากเซ็กซี่ ดู
เซ็กซี่
เซ็กซี่ตายโหงเลย
มีอะไรเคลียร์กับนักรบได้นักรบฟาโรห์อะ
รัฐบาลเงียบไป
นอกจอเป็นผู้ชายข้างในเป็นผู้หญิง อ๋อข้างในนี่ต้องเซ็กซี่มากเลยมีแต่ตับไตไส้พุง
แล้วเนี่ยขึ้นไปเซิร์ฟบนได้เลยบอกแล้วไงขึ้นไปเซิร์ฟบนติดใจอะไรขึ้นไปเซิร์ฟบน
เอ้ยเซิร์ฟบนมันอยู่แคนแฮปปี้ชื่อบางโยกดหยาไป 3-4 รอบแล้ว
โอ้ 3-4ค่ะ
แต่งงานเรื่อง8โดนกดหยาเพราะว่าเอาตัวแฟนไปโข่งด่าคนอื่น
เฮ้ยพูดถึงมันแรกดิอย่าไปยุ่งเลย อย่างเงี้ย
หรือไม่จริงหรือไม่จริงโยอย่าให้พูด
ไม่ควรเล่าไม่ควรเล่า
ไม่ควรเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
ที่จริงจะเลิกทะเลาะกับเมียเก่าทุก
4-5 คนไม่มีใครอายุเกิน20ไหม
ฟังก่อนที่จริงทะเลาะกับเมียทุกวัน
เขาไม่แก่หรอกเขาไม่แก่เหมือนคุณ
ไม่แก่ไม่แก่เหมือนนายหรอก
มีเรา39เอาไง
มาไงมา39 39
กลุ่มผู้หญิงอันนี้ฮะมีอะไรแก่นักรบครับ
กลุ่มผู้หญิงนี่ถามหน่อยว่าเธอบอลเนี่ยมันเป็นอะไรทำไม
ไอ้น้องเวรไอ้
เซิร์ฟบนแฮกค่ะแฮกค่ะแฮกค่ะดีเคแฮกค่ะออเวลออเวลหายหมดเลยแฮกค่ะ
อยากเล่นเซิร์ฟบนด้วย
เลยเหลือ
ปั๊มนี่
ชื่ออะไรบ้างเนี่ย
พี่ปั๊มนี่พี่ปั๊ม
เดี๋ยวก่อนได้ปะ
พี่ปั๊ม
ว่าตัวเซิร์ฟบนน่ะชื่ออะไร
พี่ปั๊มนี่ก่อน
แคนนิวแบทเทิล
พี่ปั๊ม พี่ปั๊ม
เซิร์ฟบนน่ะชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อนมสด ชื่อนมสดนมหวาน
หนูเล็ก
กูชื่อตัวละคร
เมียน้อยเมียน้อย
จะเปลี่ยนเป็นกิวฮายอน
กิ้วกิ้วเหรอ
โอ้โห
ปั๊มนี่
จะออกไม่ตัวเราเป็นทามได้นี่คงนาน
นี่
อะไรวะ
พี่ปั๊ม
ไปเจอทักเลยนะ เดี๋ยวขึ้นแล้ว
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวขึ้นไปเซิร์ฟบนแล้ว
เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ยังเล่นไม่ได้ลูก
ไงมันยังไม่
เซิร์ฟเวอร์มันยังปิดปรับปรุงอยู่
อ๋อมันตัดปูว่างั้นเถอะ
อ๋อ
ไม่หรอกว่าจะขึ้นไปเซิร์ฟบนอยู่
ถ้าขึ้นไปแล้วทักเด้อเคปะ
โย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 ถ้ามึงอยากเล่นอะมึงไปเล่นได้คือเซิร์ฟเดียวคือเซิร์ฟแคร์
อยาก เอ้ยคุณ
นี่ไงพี่โกโก้ทีมงานกำลังแก้ไขปัญหา channel บางอัน
คุณ HY HY
ไทย
โอ้โหแค่นั้นที่ขายบางอันกูเห็นหาย
คุณ HY แล้วพี่ปั๊มถอยหลังไปดิ
คุณครับคุณ
ไอผมไม่ตอบ
ภาษาอังกฤษไม่ออก
เข้าใจปะ
คุณ
ไม่ออก
เออคุณ
อะไร
อะไร
เด็กผมมาเลยห้าคนเนี้ย
อะไรนักรบอะไร
เข้าใจปะ
เฮ้ยนักรบเดินหน้าไปไหนดีนักรบ
เอ้ยมีอะไรเคลียร์กับเขาได้เลย
เอาไอ้เหี้ย
เดินหน้าไปอีก
เฮ้ยไปเหอะไปเหอะก็ย้ายห้องเลยลูก
ผมออกไม่ได้
โอ้ยเหี้ย
มา ย้ายห้อง
มา
ย้ายห้อง
เดี๋ยว FC นิวจะมาด้วยอ่ะมา
มึงบอกให้คนเสื้อสีแดงหลบดิไอสัตว์ยืนอยู่ดนตรีเลยไอสัตว์ไม่เคยหลบเลย
อะไรใครเด็กคุณ
อะไรใครเด็กมึง
พี่ปั๊มนี่พี่ปั๊ม
เออ
โอ้โห
คนที่จะเด็กมึงเขาถามเขาเอามึงหรือเปล่า
ดู
ใครเด็กมึงใครเด็กมึง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนติดใจขึ้นเซิร์ฟละไอ้ขึ้นเซิร์ฟบนนะ ติดใจแล้วตามเซิร์ฟบนนะ
เฮ้ยดอกบางโยแม่งกากเว้ยย้ายแคนโคตรบ่อย
เคยเห็นบางโยรู้จักตัวจังโซมินนะ
หนูเพิ่มเป็นเพื่อนอยู่
รู้จักตัว
ไม่รู้จัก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 
รู้จักนมสดปะ
ปักโยเราเคยไปด่านะ
รอกินอ่ะเคยรู้จักปะรอกินอ่ะ
เราเคยไปด่า
ชีวิตนี้ไม่เคยโดนผู้หญิงด่า
ไม่รู้จักหรอกมันรู้จักแต่กู
ชีวิตนี้ไม่เคยโดนผู้หญิงด่า
เหรอ
ปั๊ม
วันนี้แหละมึงได้โดนด่า
เนี่ยห้าคนนี้ให้ลุงเลย
ปั๊มนี่พี่ปั๊มพี่ปั๊ม
อะไร
ด่าดิด่ามาดิจัดมาดิ
ปั๊ม
จัดมาดิจัดมาดิ
พี่จะออกหน้ากล้องเว้ย
นี่ไงออกหน้ากล้องอยู่ นักรบสุดหือนะฮะ
กินเที่ยวมีความสุขเลยไม่ได้
ทำไมต้องด่าเราด้วยอ่ะ
ไม่ได้เฮ้ยขอโทษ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 
พี่พูดไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แทง
ทำไม
ถามสิทำไม
อ่ะทำ
อะไรกันน่ะพี่ไม่ถามตัวเองว่าพี่จะรู้ได้ไงน่ะ
พี่ปั๊มไปดูต่อ
ร้องไห้หาพ่อมึงล้อ
ตะโกนหาพ่อ
ร้องไห้หา
เด็กช้ำจนช้ำหน้าตาให้พ่อมาเช็ดน้ำตา
พ่อ
เฮ้ยแม่งน่ารักดีว่ะดิ
มานี่มานี่มานี่
แม่มึงลือ
เออคุณนะพวกกลุ่มผู้หญิงเนี่ยมีนักรบเขาท้าดวลอะ
จุ๊บพ่อ
นักรบ
เซิร์ฟบนปะล่ะเซิร์ฟบนได้ไหม
นักรบเขาชนดวลเล่นอะ
มาดิเซิร์ฟบนได้ไหมล่ะมาดิ
เซิร์ฟบนได้
ไอ้เหี้ยไอเอฟดอกมันตัว
ได้
มาเลย
ยุบเลยนะขอยุบเลยนะ
ไปเถอะลูกขึ้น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 ตามมา
พี่ปั๊ม
ไปไหนอะ
เฮ้ยแม่งเถื่อนวะ
ไป
ไม่ได้จริงอยู่ไม่ได้วะ
ไปไหนอะขึ้นเซิร์ฟบนแล้วเหรอ
เขาขึ้นเดินขึ้นข้างบนครับ
จะขึ้นแล้ว
อ๋อขึ้นเซิร์ฟบนละ อุตส่าห์สร้างตัวใหม่ลงมาเล่นล่างเลยเนี่ย
ใครวะกายุนย้ายห้องโควิดย้ายห้องตามมา
เฮ้ยอย่าบังฮะ
ฟ้า FC New อ่ะ เอามันไปด้วยนะ
ตามมาด้วยละกันแค่นี้แหละ
เอ้ยอยากไปเล่นด้วยอ่ะ อยากเล่นเซิร์ฟบนด้วย
กูเกือบไม่ทัน
เอ้ยนักรบท้าดวลอ่ะ
อ้าวไอ้สัตว์
ก็บอกให้ไปเซิร์ฟบนอีห่ายุบเลยได้ป่ะไม่ดวนได้ป่ะ
มีดิใครจัดไฟ
มานี่เนี่ยรอเซิร์ฟบนแล้วเนี่ย
พี่ปั๊ม
สี่
มันเซิร์ฟปิดไอ้ควายมึงเข้า
4 minute
มันไม่
เฮ้ยเปิดแล้วเซิร์ฟบนเปิดแล้ว
แถวนี้แม่งเถื่อน
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วใช้ได้แล้ว
ขอท้าเซิร์ฟบนใช่ไหม
ตาม
24 minute
ไปแล้วป่ะ
ปะ
24 minute
โอ้ยรีบไปเลย
นะหาคนที่ชื่อนมหวานนมสดเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น
บางโยรู้จักป่ะ
รู้จัก
ไปสกิดเลยบางโยอ่ะ
โดนกูยิง
รออยู่เลยอ่ะให้ลุงเลย3ตัวเลยเนี่ย
โดนยิงหัว
บางโยแค่แฮปปี้อ่ะ
มาเล่นด้วยดีกว่าดวลสไน
แคนแฮปปี้
ไปแล้วบาย
บ๊ายบาย
ปั๊มมีคนเรียกอ่ะ
ฝันดีจุ๊บจุ๊บ
อ้าว พี่ไว้ ทำไมอ่ะพี่ ครับ
พี่แถวนี้มันเถื่อนอ่ะ
เอฟ ไปก่อนดิ
งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ
อ้าวไอ้สัส